จากสถานการณ์การแพร่ระบาด ที่ทำให้พวกเราอยู่รวมกันจะต้องมีการระมัดระวังก็จะกระทบไปถึงในเรื่องของการเรียนการสอนซึ่งแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนกัลยาณวัตรเราได้มีการวางแผนในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ลักษณะเราใช้ในรูปแบบของลักษณะการสอนแบบผสมผสานซึ่งเราใช้ในเรื่องของการสลับชั้นมาเรียนของนักเรียน แบบสลับชั้นเรียนเป็นห้องคู่ห้องคี่โดยใช้รูปแบบ onsite หนึ่งส่วนออนไลน์ on demand และ on hand อีกสามส่วนของจำนวนนักเรียนทั้งหมด ดังนั้นเราจะมีจำนวนนักเรียนที่มาเรียนในโรงเรียนเพื่อลด การ รวมตัวของนักเรียนที่เป็นจำนวนมาก ลดความแออัดเราก็ให้นักเรียนมาโรงเรียนจากปกติที่เราประมาณ สามพัน กว่าคนเราก็ให้มาโรงเรียนในวันละประมาณ แปดร้อยแปดสิบสาม คน ถึง เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน โดยมีตารางดังต่อไปนี้ เราสลับชั้นมาเรียนในวันที่หนึ่งห้องคี่ของม หนึ่ง ม สาม ม ห้า มาเรียนและห้องที่เป็นห้องคู่ ก็จะทำการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านวันที่สองห้องคู่ก็จะมาเรียนและห้องคี่ก็จะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน แล้ววันต่อไปวันที่สามถึงจะเป็นระดับชั้นของห้องคู่ก็คือม สอง ม สี่ ม หก มาเรียนส่วนห้องคี่ก็จะ เรียนอยู่ที่บ้านสำหรับการจัดการเรียนการสอนดังตัวอย่างที่ผมได้เรียนนำเสนอเป็นเบื้องต้น เราก็ได้ดำเนินการขณะที่เราเปิดทำการเรียนออนไซต์ในรูปแบบของการเรียนการสอนแบบผสมผสานเราก็ยังต้องมีการดำเนินการปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มข้น ของมาตรการที่เราดำเนินการก็คือหกมาตรการหลัก หกมาตรการเสริมและเจ็ดมาตรการเข้มข้น ส่วนในหกมาตรการหลักของพวกเรานั้นที่เราได้ดำเนินการก็คือ หนึ่ง เราเว้นระยะห่าง สอง เราสวมหน้ากากอนามัยและอันที่สามเราก็ล้างมือ สี่ มีการคัดกรองวัดไข้ ลดการแออัดและทำความสะอาดพื้นที่อันนี้เป็นหกมาตรการที่เราได้ดำเนินการอยู่แล้วในขณะที่เราทำการเปิดเรียนออนไซต์และหกมาตรการเสริมก็คือ หนึ่ง เราต้องดูแลตนเอง ใช้ช้อนกลางส่วนตัว กินอาหารปรุงสุกใหม่ ลงทะเบียนเข้าออกในเรื่องของการมาโรงเรียนและสำรวจตรวจสอบ กักตนเองถ้าหากมี รู้ว่าตัวเองเป็นเป็นจุดเสี่ยงเป็นความเสี่ยงนะครับอันนั้นก็คือเราจะต้องกักตนเองนั่นก็คือหกมาตรการหลักหกมาตรการเสริมและอีกอันนึงเป็นเจ็ดมาตรการเข้มงวดซึ่งเราจะต้องปฏิบัติตามเข้มข้นก็คืออันที่หนึ่ง เราก็ยังจะต้องมีการประเมิน ที เอส ซี นะครับแล้วก็มีการรายงานผลนะครับอย่างต่อเนื่องที่เราจะต้องมีการดำเนินการในมาตรการเข้มงวดนี้อันที่สองที่เราดำเนินการนำเสนอไปแล้วว่าเราจะต้องดำเนินการ แบบ small bubble ก็คือจัดกิจกรรม ในกลุ่มย่อยไม่ทำกิจกรรมข้ามกลุ่มและอันที่สามอาหารครับอาหารเราจะต้องถูกสุขะ และโภชนาการอันที่สี่อนามัยสิ่งแวดล้อมเราจะต้องให้เป็นไปตามเกณฑ์ตามมาตรการแม้แต่การทิ้งขยะหน้ากากอนามัยเราจะต้องมีการจัดให้ทิ้งในบริเวณที่เป็นถังขยะสีแดงนะครับอันที่ห้าเราจะต้องดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุที่เราวางไว้ก็คือ School Isolation ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทางโรงเรียนจะต้องจะต้องดำเนินการแผนเผชิญเหตุจะต้องมีการซักซ้อมกันอย่างเคร่งครัดนะครับและอันที่หกที่เราจะต้องดำเนินการก็คือ อ ที่เราจะต้อง นึกถึงว่าในการที่ดูแล ดูแลนักเรียนที่จะมาโรงเรียนเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นมันเป็นปัจจัยที่เราจะควบคุมได้ยากแต่มันเป็นมาตรการหนึ่งที่ทางโรงเรียนก็ดำเนินการก็คือ ซีนรูทซึ่ง สำหรับ เราไม่สามารถจะควบคุมได้ในการเดินทางมาเรียนของนักเรียนแต่เราก็จะต้องมีมาตรการในเรื่องของการติดตามการเฝ้าระวังนะครับผู้ที่จะขับรถพาลูกๆมาจากโรงเรียนเราก็จะมีมาตรการว่าจะต้องไม่มีการแวะที่ไหนแวะเส้นทางอื่นที่มันจะทำให้เกิดจุดเสี่ยงและสถานที่เสี่ยงเราก็จะให้เป็นจุดที่พุ่งตรงมาเลยแล้วก็จะต้องมีการตรวจ เอ ที เค นะครับเพื่อที่จะเฝ้าระวังและป้องกันนักเรียนลงรถโดยสารแล้วลงรถ ที่มาส่งเรียบร้อยแล้วก็ต้องเข้ามาที่โรงเรียนเลยอันนั้นก็จะเป็นมาตรการที่เราจะต้องซีนซีนรูสของพวกเราเพื่อให้เด็กนั้นมีความปลอดภัยและอันที่เจ็ดเราก็ต้องดำเนินการตาม School Plus ซึ่ง ข้อมูลตรงนี้เนี่ยโรงเรียนของพวกเราก็ต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับจะต้องมีข้อมูลของไทยเซฟไทยที่พวกเราดำเนินการและก็มีข้อมูลของการตรวจ เอ ที เค พร้อมกับประวัติการฉีดวัคซีนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ในช่วงระหว่างที่เราได้ดำเนินการทำออนเปิดการเรียนการสอน onsite แต่ทีนี้ในเรื่องของการเปิดการเรียนการสอน onsite เราก็ยังมีนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราต้องเรียนออนไลน์ เพราะฉะนั้นโรงเรียนกัลยาณวัตร ก็มีแนวทางที่ให้คุณครูและนักเรียนได้ดำเนินการในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในกรณีที่ไม่สามารถมาเรียนได้ตามปกติเราก็ให้นักเรียนนั้นได้เรียนที่หนึ่งก็คือเรียนออนไลน์ที่บ้านเรียนออนไลน์นั้นก็คือผ่านอินเทอร์เน็ตและก็แอปพลิเคชัน อันที่สอง ก็จะให้เรียนในรูปแบบของ on air ซึ่ง on air นั้นทางสพฐได้กำหนดให้มีวิดีทัศน์การเรียนการสอนก็เรียนทางไกลผ่านดาวเทียม และอันที่สามเราก็ใช้ในเรื่องของเป็น on demand ให้นักเรียนศึกษา ดี แอล ที วี YouTube แล้วก็แอปพลิเคชันให้กับนักเรียนทบทวนบทเรียนหลังจากที่ครูทำการเรียนการสอนและกับนักเรียนที่ไม่สามารถที่จะมีสื่อไม่มีเน็ตในการเรียนการสอนเราก็ยังจัดแนวทางให้กับนักเรียนได้มาเรียนก็คือเราใช้ในรูปแบบของ on hand จัดแบบฝึกหัดใบงานการบ้านให้กับนักเรียนไปดำเนินการทำการเรียนการสอนให้นักเรียนเพื่อเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการดำเนินการคณะคุณครูทุกคนที่เป็นครูผู้สอนก็ตระหนักในเรื่องของความรู้ ที่จะต้องไปพัฒนานักเรียนเพื่อให้มีความสุขในการการเรียนการสอนต่อไป แต่อย่างไรก็ตามเราก็จะต้องมีในเรื่องของแผนเผชิญเหตุถ้านักเรียนมาออนไซต์ในโรงเรียนกัลยาณวัตรหากมีการแพร่ระบาดเกิดขึ้น อันที่หนึ่ง ชุมชน ตรวจสอบแล้วไม่ไม่พบผู้ติดเชื้อ สถานศึกษาเราก็ตรวจสอบแล้วว่าหากไม่พบผู้ติดเชื้อในเรื่องของการแพร่ระบาดเลย แล้วเรามีมาตรการป้องกันอย่างไร ทางโรงเรียนก็ได้มีมาตรการป้องกันไว้ว่าอันที่หนึ่งคุณครูก็จะต้องดำเนินการตามมาตรการ ดี เอ็ม เอส ที ที เอ อันที่สองก็ต้องประเมินในเรื่องของไทยเซฟไทยแล้วก็ให้ความรู้แก่ครูนักเรียนผู้ปกครองคัดกรองนักเรียนเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็จัดตั้ง กลุ่มนะครับกลุ่มไลน์แล้วก็สายด่วนโควิดของกวเพื่อรับข้อมูลจะได้ดำเนินการหาแนวทางป้องกันต่อไป ส่วนสถานศึกษาของเราที่เราเตรียมวางแผนไว้นะครับอันที่หนึ่งเราก็เปิดเรียนแบบผสมผสานเป็นออนไซต์และออนไลน์ปฏิบัติตาม ที เอส ที เฝ้าระวังคัดกรองนะครับโดยใช้ ห้า ซี against โควิด สิบเก้า อันนี้เป็นแนวทางอันที่หนึ่งที่ เป็นแผนเผชิญเหตุของโรงเรียนกัลยาณวัตรอันที่สอง ระดับการแพร่ระบาด ของชุมชนสถานศึกษา มีผู้ติดเชื้อประปราย แล้วพบผู้ติดเชื้อ ยืนยันในห้องเรียนหนึ่งรายขึ้นไปเราจะดำเนินการอย่างไร นั่นก็คือ เรามีมาตรการป้องกันแผนเผชิญเหตุของโรงเรียนเราทำไว้ว่าอันที่หนึ่งเราก็ต้องปฏิบัติการตามมาตรการให้เข้มข้นครับ ดี เอ็ม เอส ที ที เอ อันที่สองเราก็ประเมิน ที เอส ที อันที่สาม ถ้าเป็นห้องปรับอากาศเราจะต้องระบายอากาศทุกสองชั่วโมงอันที่สี่เราจะต้องแยกกักตัวนักเรียนทันทีหากพบ ตามที่เราได้ตรวจสอบยืนยันว่านักเรียนมีความเสี่ยงหรือตรวจแล้วว่านักเรียนติดโควิดเราก็จะได้ดำเนินการแยกกักตัวทันทีไปที่ห้อง isolation room ที่เราจะต้องเตรียมการไว้ในรูปแบบของ School Isolation นะครับและอันที่ห้าเราก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับการตรวจรักษา ส่วนสถานศึกษาของเรานะครับ เราก็เปิดไหม เราเปิดครับแต่เราปิดเฉพาะห้องเรียนที่พบผู้ติดเชื้อเพื่อทำความสะอาดแล้วก็เปิดห้องเรียนอื่นๆออนไซต์ได้ตามปกติ สาม เราก็จะมีการสุ่มตรวจเฝ้าระวัง Sentinel Surveillance ทุกสองสัปดาห์เพื่อที่จะ ปฏิบัติตามมาตรการของ ที เอส ที อันนั้นก็เป็นสิ่งที่สถานศึกษาต้องดำเนินการอันนี้เพียงแค่ พบผู้ติดเชื้อหนึ่งรายขึ้นไปนะครับถ้าพบผู้ติดเชื้อหนึ่งรายขึ้นไปนั้นห้องที่เราดำเนินการที่เอาเด็กมากักตัวในหนึ่งคนอีกจำนวนห้องทั้งหมดไปไหนเราก็จะเชิญผู้ปกครองนะครับให้มารับนักเรียน กลับบ้านเพื่อที่จะไปกักตัวสิบสี่วันอันนั้นถ้าหากพบเชื้อนะครับในลักษณะของยืนยันหนึ่งรายขึ้นไป ส่วนอันที่สาม แผนเผชิญเหตุของพวกเราในการดำเนินการหาก การแพร่ระบาดของชุมชนมีผู้ติดเชื้อประปรายและสถานศึกษาของเราพบผู้ติดเชื้อมากกว่าหนึ่งห้องเรียนอันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญ ที่เราจะต้องวางแผนเผชิญเหตุในเรื่องของการดำเนินการ มาตรการป้องกันของพวกเรานะครับ เราจะต้องดำเนินการอันที่หนึ่งก็ต้องยึดตามมาตรการของ ดี เอ็ม เอส ที ที เอ อันที่สองเราก็จะต้องประเมิน ที เอส ที ทุกวันอันที่สาม ระบายอากาศทุกสองชั่วโมงในกรณีที่เป็นห้องเครื่องปรับอากาศที่เรามีการใช้ทำการเรียนการสอนหรือปฏิบัติงาน นะครับข้อสี่ในกรณีที่เราพบผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูงที่เป็น High Risk Contact เราจะต้องงดเรียนคืองดออนไซต์และกักตัวที่บ้าน สิบสี่ วัน แต่ห้าเป็นกรณีเป็น Low Risk Contact ก็ให้สังเกตอาการของตนเองแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข อันที่หกเราก็จะแยกกักตัวนักเรียนทันทีตามแบบ School Isolation และอันที่เจ็ดเราก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ใกล้เคียงนะครับเพื่อ เข้ารับการตรวจรักษาส่วนสถานศึกษาเราดำเนินการยังไงเราก็จะปิดห้องเรียนที่พบผู้ติดเชื้อ สามวัน เพื่อทำความสะอาดแล้วก็เปิดห้องเรียนอื่นๆออนไซต์ได้ตามปกติและอันที่สามเราก็จะสุ่มตรวจเฝ้าระวังก็คือของ Sentinel Surveillance นะครับซึ่งเราจะต้องมีการสุ่มตรวจทุกสองสัปดาห์และอันที่สี่นั้นเราก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของ ที เอส ที นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราต้องดำเนินการก็คือ ที เอส ที plus และแผนเผชิญเหตุของเราในข้อที่สี่นะครับเราหลังจากที่พบแล้วว่านักเรียนเราติดเชื้อโควิดมีการดำเนินการเฝ้าระวังมีการตรวจรักษาเรียบร้อยแล้วเราก็ยังจะต้องมีแผนเผชิญเหตุเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนด้วยวิธีการเหมาะสมตามอาการนะครับเราก็จะมีการเยี่ยมไข้ให้คำปรึกษาระบบดูแลช่วยเหลือในโรงเรียน นะครับเรื่องของการเรียนการสอนการระดมทุน เพื่อช่วยครอบครัวนะครับของนักเรียน และ สี่จุดสอง นะครับเราก็ดำเนินการในเรื่องของการการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในด้านการเรียนตามความเหมาะสมนะครับ จะต้องดูแลนักเรียนอย่างต่อเนื่องจนกว่านักเรียนที่ สามารถจะมาเข้าเรียนได้ตามปกติ ห้า เรามีแผนเผชิญเหตุ ในเรื่องของ การดำเนินการจัดระบบการรายงานสถานการณ์ของการเกิดเหตุเช่น ผู้ให้ข้อมูล แล้วก็รายละเอียด ข้อมูลที่รายงานว่าเป็นยังไงนะครับเป็นข้อมูล จริงหรือข้อมูลที่สามารถที่จะเอาไปดำเนินการปรับปรุงแก้ไขอย่างไรนะครับและอันที่สองเราก็มาจัดลำดับ ขั้นตอนของการรายงานซึ่งในระหว่างเกิดเหตุนั้นกรณีฉุกเฉินที่ร้ายแรงเราจะต้องรายงานที่ไหน แจ้งให้ใครรับทราบบ้างเพื่อจะได้หาวิธีการดำเนินการแก้ไขนะครับและอีกอันนึงซึ่งเราก็จะต้องได้ดำเนินการรายงานนั้นก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นทันทีนะครับถ้าหากระหว่างการเกิดเหตุร้ายแรงส่วนกรณีไม่ฉุกเฉินร้ายแรงเราก็จะได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลนะครับและ รายงานผู้บริหารสถานศึกษาเก็บข้อมูลหลักฐานเพื่อที่จะได้ดำเนินการแก้ปัญหาต่อไปส่วนหลังเกิดเหตุเราก็ให้รายงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นตามแบบรายงานที่กำหนดหรือเราจะต้องมีการรายงานสบคจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่เราจะให้ข้อมูลต่อไปอันนี้ก็เป็นการที่โรงเรียนกัลยาณวัตร ได้มีการวางแผนในการดำเนินการเริ่มต้นตั้งแต่ที่ขอเปิดในรูปแบบของออนไซต์ และออนไลน์ แบบผสมผสานที่เราได้ดำเนินการจัดมา มาจนถึงในเรื่องของการวางแผนเผชิญเหตุที่เราจะต้องเตรียมการป้องกันหากเกิดเหตุในขณะที่เราดำเนินการในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ก็ต้องขออนุญาตนำเสนอข้อมูล และแผนเผชิญเหตุของโรงเรียนกัลยาณวัตรไว้เพียงเท่านี้ เพราะเราจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มงวดของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน และบุคลากรของโรงเรียนกัลยาณวัตร เราจะได้อยู่ร่วมกันและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ